สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับผมวันนี้เราก็มีนัดกับลาวพัฒนาเนาะมีนัดกับลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 23 เดือน 5 ปี 68 นะครับผมครับผมวันนี้ อาจารย์หนุ่มโชคก็ได้ทำหวยลาวพัฒนามาให้นะครับ วันนี้ไปดูชุด 3 ตัวก่อนเนาะชุดปลดหนี้ตารางพารวยเนาะตารางพารวยวันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยครับ วันนี้มี ตารางพารวยเนาะก็วินแนวตั้งวินแนวนอนเด้อวินแนวตั้งก็ 9 2 5 0 3 6 1 4 7เนาะ นี่คือแนวตั้งนี่คือแนวนอน แนวนอนก็มี 9 0 1 2 3 4 5 6 7เนาะ นี่คือแนวตั้งแนวนอนนี่คือ ตารางพารวยของเราเนาะชุดงวดที่แล้วชุดนี้แตก3ตัว7 8 9เนาะอยู่ตรงนี้ งวดที่แล้วแตก3ตัวเลย จะวินแนวตั้งแนวนอนหรือว่าวินทะแยงมุมก็ได้เนาะวินทะแยงมุมก็5 3 1 1 3 5เนาะ9 7 9 3 7 7 3 9นั่นทะแยงมุมอันนี้ผมไม่ได้เขียนให้ไปจับเองก็ได้เนาะไปลงเองก็ได้9 3 7 7 3 9เนาะ5 3 1ก็ได้เนาะนี่คือทะแยงมุมวินทะแยงมุม วินแนวตั้งแนวนอนก็ตามนี้เลยเนาะนี่คือชุดปลดหนี้เนาะชุด3ตัวเนาะชุดปลดหนี้ชุด3ตัวตารางพรวย ไอของปู่ของเราต่อไปไปดูชุดงบน้อยเนาะงบน้อยที่มันออก78ก็ที่แล้วเนาะที่ให้78นี่คือชุดงบน้อยเนาะวันนี้ก็มี90 3 4 1 2แล้วก็56เนาะแบ่งครึ่งให้เรียบร้อยแล้วจับคู่ก็อยู่ในตารางนี้แหละมันจับคู่ในตัวของมันมี90 3 4มี40มี93เนาะมี12มี56มี51แล้วก็มี62เนาะนี่คือชุดงบน้อยของเรามันก็จับคู่อยู่ในตัวของมันแล้วเนาะจะวินแนวตั้งแนวนอนก็ได้วิน3ตัว4ตัวก็3 4 5 6 9 0 1 2เนาะงวดที่แล้วมันออก78อยู่ตรงนี้เนาะ ชุดงบน้อยของเราตารางพารวยก็ เอาไปพิจารณาเนาะนี่คือ ลาพนาของอาจารย์หนุ่มโชควันนี้เนาะหรือว่าอาจารย์นัทพารวยทำให้เรียบร้อยแล้วในตารางพารวยนี่แหละ จะวิน นี่คือแบ่งครึ่งเด้อแบ่งครึ่งระหว่าง90กับ12เนาะมันจะมีเส้นแดงที่ขีดพ้นขึ้นไปอยู่เนาะนี่คือให้อยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝั่งก็เข้าใจว่าอยู่คนละฝั่งเนาะผมก็อธิบายชัดเจนอยู่เนาะแต่ว่า FC ทุกคนก็ ไป adapt เอาแล้วกันเนาะว่าอะไรยังไง จะวิน4ตัวก็ในช่องนี้ก็ได้90 3 4 1 2 5 6อันนี้คือวินแนวตั้ง วินแนวนอนก็90 12 3 4 5 6นี่คือวินแนวนอนตารางก็ขีดไปให้ดูเนาะว่าแนวนอนแนวตั้ง โอเคครับผมนี่คือลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ของเราเนาะ งวดที่แล้วก็แตก3ตัว2ตัวก็เข้าสูตรนี้แหละสูตรเดียวที่คำนวณแล้วก็เอามาให้ทุกคน ได้ เล่นกันเนาะได้ รวยกันปลดหนี้กันทุกคน คนปลดหนี้งวดที่แล้วปลดหนี้ไปเยอะมากเลย คนแม่ๆเนาะทีมงานเดียมแหละทีมงานเมืองนอกแม่ๆมาดามเนาะเขาได้คนละล้าน2 ล้าน3 ล้านนั่นแหละเขาอยู่เมืองนอกเขาคือซื้อหนักเนาะพันคนพันเขาถูกเลข3ตัว789อยู่ตรงนี้เนาะนี่นี่นี่มาดูนี่นี่ งวดที่แล้วนี่เนาะเดี๋ยวผมให้ดูนี่คืองวดที่แล้วเด้อนี่แตก ออก789เลยงวดที่แล้วเนาะนี่789เขาก็แตกอยู่ตรงนี้เลยโอเคนะครับ นี่คือ ผมปิดไว้ก่อนเดี๋ยวจะงง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลยลาวพัฒนาก็บอกว่า23เนาะบอกไว้อยู่ เลข2ตัววินเอาอยู่ในตารางก็ได้เนาะจะเป็น 2 3 5 6 9 0 ก็ได้วิธีซื้อเนาะตารางนี้เลข3ตัว3 2ตัวก็ได้นะ4ตัวก็ได้เอ้ย4ตัวไม่ได้เพราะว่ามัน เอ้ย4ตัวได้4ตัวไม่ได้เพราะมีแค่เลข3ตัวเองมี3แถวเนาะแถวตั้งแถวนอนแล้วก็แถวตั้งมี3แถวนอนก็3ตั้งก็3จะวิน2ตัว3ตัวก็เป็นอย่างนี้แหละ วินสามารถวินได้เนาะเอาไปเล่น2ตัวแต่อันนี้ชุดงบน้อยทำให้แล้วเนาะนี่งบน้อยก็ไม่เยอะไม่หลายคู่โอเคครับผมนี่คือ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะครับกับอาจารย์หนุ่มโชคพารวยนะครับ ขอให้ทุกคนรวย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 ถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ